ตอบคำถามสุดปั่นใครตอบได้ได้เงินใครตอบไม่ได้กินผู้กล้าคนแรกสตีฟจ็อบส์เกิดวันที่เท่าไหร่
โอ้โห ไม่รู้ครับ
ไม่รู้กินไป
สองสาม
เอาหลอดหลอด
ขวาสุดขวาสุด
ดู ไอสัตว์ใช่ ใช่
ถูก iPhone เอส อี เปิดมาทั้งหมด กี่รุ่นครับ
สามรุ่น
ง่ายเห็นปะ โอ้รอดอะรอดรอด
ต่อว่า
iPhone อะไรที่ใช้จอ โอ แอล อี ดี เป็นรุ่นแรก
X
เฮ้ยถูกว่ะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
อ่ามาต่อไป ซี พี ยู ที่ใหม่สุดครับมันคือ ซี พี ยู อะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้เชิญครับผมไปเอาไม้ต่อปากด้วยตอนต่อไปอ่า
ถึงอ่ะ
จิ้มเลยจิ้มเลย
แกไม่รอดแน่
น้ำอะไรครับน้ำอะไรครับน้ำอะไรครับ
เดี๋ยวนะ
จอปั๊บ
กินได้
น้ำที่เกลือแร่
น้ำอะไร
เกลือแร่หนูไม่รู้ชื่ออ่ะมันคือเกลือแร่ใช่ไหม
เชิญครับด้านหลังเลย HoukandBank มีช่องทางติดต่อทางออนไลน์กี่ช่องครับ
ตอบไม่ได้มึงโดนไล่ออก
สอง
สองเชิญครับผมสี่ช่องทางครับ Facebook YouTube ไอ จี แล้วก็ TikTok ครับผม
ต้องให้เขาเลือกก็ที่พี่หลุยขีดเส้นไว้ให้
อ๋อโอเคโอเค อะไรอะไรไม่รู้อะไรอะไรครับ
อย่านานอย่านาน
ไม่รู้เชิญครับผม ชื่อจริงของพี่หวกชื่ออะไรครับ
สมสวัสดิ์ลาเปียงตระกูลครับ
เฮ้ยตอบถูกว่ะโอ้โห iPhone เอส เอส Max กับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ รุ่นไหนเปิดตัวก่อนกันครับ
เอ็กซ์ อาร์ ครับ
<laughs> เชิญครับผมเปิดตัวพร้อมกันครับผม อ่ะ ดูขึ้นมาเลย
แกไม่รอดแน่ ชื่นใจเลยดิ
ไม่ต่อปากไม่ต่อปาก น้ำนะครับ
มือสั่นเลย
น้ำมือสั่นแม่งกินน้ำมือสั่น
มะนาวครับ
อ่าโอเค ทิมคุกตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ ทิมคุกก็คือ ซี อี โอ คนใหม่ของ Apple อายุเท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด หกสิบสามปีวันนี้อ่าครับเชิญครับผม ไม่ตอบปากเวลาตอบ
เบียร์
เบียร์อะไรครับ
เบียร์
ยี่ห้อ
เบียร์สิงห์
ฮะ
เบียร์สิงห์
เชิญครับผมเชิญนั่งครับหนูจูนก็เป็นนะครับผมประสานงานนะครับตัวตึงเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องหาคำถามที่คิดว่าเขาตอบไม่ได้เลยนะตัวนี้นะครับ Apple ก่อตั้งเมื่อไหร่ครับ
มอบเลยไหม มอบเลยไหม
มอบเลยนะอ่ะหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเก้านั่นเองครับผม คำถามยากแต่กินง่ายนะจ๊ะ
ซาลิปตัน
เก่งมาก
ซาลิปตันแน่นอนขอบคุณค่ะ
HoukandBank ตอนนี้ มีกี่สาขาครับ อยู่ที่ไหนบ้าง
สี่
อ่าแล้วมีสาขาไหนบ้างครับ
มี สาขารามอาร์บีเคเดนสติดแล้วก็อยู่ศรีนครินทร์
ถูกต้องครับผมโอ้โหกินเลย
เอ้ย
คลิปแรกของ HoukandBank on air คือลงออนไลน์อ่ะที่คนดูได้อ่ะปีไหนครับ
อ่า ประมาณสองพันสิบเจ็ด
โอ้ยจัดเลยโอ้โหเก่งมากเลยว่ะ ถูกเฉย อันนี้ก็ตัวตึงนะครับผมเป็นนับ คิว ซี นัทครับผมตัวตึงเลยคนนี้นะครับเดี๋ยวหาคำถามยากๆก่อน iPhone รุ่นไหนเป็นรุ่นแรกที่เลิกแถมอะแดปเตอร์ครับ
สิบ สิบเอ็ด
เกือบถูกครับผม iPhone สิบสองครับผม เชิญครับอ่าไมค์ต่อปาก จิ้มเลยครับ อ่า
ดูได้เลย
ดูเลยครับเอาไมค์ต่อปากด้วยตอนตอบ โอเคดึงออกขึ้น
อร่อยเลย
ทำไมมันเปรี้ยว
บูดหรือเปล่า
เพิ่งเอามาใหม่เซเว่นสด
เออ
น้ำมะนาว
ๆโอเคครับผมถูกต้องครับ <laughs> หน้าแดงก่ำเลยช่างซ่อมในร้าน HoukandBank มีทั้งหมดกี่คนครับ
ช่างซ่อมน่าจะ สิบสี่แล้วนะครับ
พระเจ้าตอบถูกเฉย โอ้โห สิบสี่คน
ขอบคุณครับ
ครับผม iPhone ห้า สี่ ห้า สี่ มีกี่สีครับ
สี่สี
เชิญครับผมมีห้าสีครับผมเกือบถูก
ดูดเยอะ
น้ำมะเขือเทศ
สุดยอดครับผม เก่งมากครับ โอ้โห สินค้าของ Apple ชิ้นไหนแพงที่สุดตอนนี้ครับผม
ไอแม็กค่ะ
เชิญครับผม Mac Pro นะครับแบบ Tower สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ
ๆเปิดเลยเอาหลอดออกมา
ดอยดอยคำน้ำมะเขือเทศ
เก่งมาก อยากให้ขอบคุณมากๆครับกับคลิปสนุกๆนี้ครับผมนี่ก็คือเหน่งนั่นเองครับผมแล้วนี่ก็คือยีนครับผมชอบป่ะชอบกดหัวใจกดติดตามไป